สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ช่วงนี้เป็นวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2515 นะครับ ก็ผ่านพ้นช่วงสงกรานต์มาแล้ว 1 วันนะครับ ก็ขออวยพรสงกรานต์ย้อนหลังแล้วกันนะครับก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย ขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขนะครับในช่วงปีนี้และปีถัดไปและปีต่อๆไป ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านร่ำรวยทุกคนนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า แคลเซียมโบรอนเนี่ยวิธีการผสมที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ว่าไอชุดแคลเซียมโบรอนเนี่ยกับจุลธาตุที่เป็นแบบซองๆเนี่ย นะครับ แต่ที่ผมทำเนี่ยแล้วก็แนบลิงก์ไว้เนี่ยมันไม่เห็นมีเลยนะครับวันนี้เนี่ย ผมก็เลยว่าจะมาคุยเรื่องชุดแคลเซียมโบรอนแล้วก็จุลธาตุต่างๆที่ผมนำมานะครับ ต้องขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ในคลิปที่ผมทำแคลเซียมโบรอนเนี่ยตอนสั่งซื้อเนี่ยผมซื้อมาจาก เว็บไซต์ plantmediashop.com ที่ผมเคยทำเรื่องแคลเซียมโบรอนไว้นะครับ แต่พอดีหลังจากนั้นน่ะบริษัทเขาไม่ขายเพราะว่ามันเสื่อมคุณภาพเร็วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำจุลธาตุที่ผมเคยทำไว้ในคลิปนั้น มันจะมีอยู่ใน Lazada Shopee พวกนี้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็จุลธาตุพวกเหล็กสังกะสี แมงกานีสแคลเซียมแมกนีเซียมและจุลธาตุรวมพวกนี้ผมจะแนบไว้ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็สามารถโหลดนำไปใช้ได้เลยนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าการหาพวกชุดแคลเซียมโบรอนและจุลธาตุเนี่ยหากันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องเกษตรกรถ้าใครมีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นะครับก็เข้าตรงนี้นะครับ Google เลย เขียนว่า plantmediashop.com plant p l a n t m e d i a h s h s o p นะครับกด enter ปั๊บ ทีนี้พอมันเข้ามาจะเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ Plant Media Shop เป็นเว็บคนไทยนี่แหละครับอยู่น่าจะอยู่เชียงใหม่หรือเปล่านะครับตรงนี้ผมซื้อเป็นประจำนะครับถ้าช่วงไหนที่เข้าหน้า นาหน่อยก็ซื้อนะครับมันจะมีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับพวกนี้ที่น้องเกษตรกรสามารถมาชมได้เลยนะครับก็ ราคาก็อาจจะแพงบ้างไม่แพงบ้างนะครับลองดูเป็นตัวนะครับทีนี้ แคลเซียมโบรอนเลื่อนลงมานะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับตรงลูกศรตรงมือนี้นะครับเนี่ย ชุดแคลเซียมโบรอนไคโตซานเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ยมันจะเขียนว่าชุดแคลเซียมโบรอนกับไคโตซานถ้าว่าการไคโตซานผสมเองก็มีในนี้นะครับแคลเซียมโบรอนเนี่ย สิ่งที่ผมจะพูดคือที่เราจะนำไปผสมเองมันก็จะมีหลายราคานะครับ370 250 440 320 650 320แล้วก็120 200ก็มีนะครับ ตอนคลิปนั้นเนี่ยผม เอาแคลเซียมโบรอนธรรมดาตัว120นะครับ พวกนี้จะเป็น ที่ไม่ใช่พวกคีเลตนะครับแต่ว่าถ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ ผงแคลเซียมโบรอนคีเลตแม็กสำหรับเตรียมสต็อก10 ลิตรพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นคีเลตมันจะแพงหน่อยแต่ก็ขอแนะนำเกษตรกรถ้าใครมีเงินก็ซื้อแบบคีเลตเพราะว่าเวลาผสมไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยตกตะกอนกันเท่าไหร่นะแต่พวกนี้ก็ไม่ตกหรอกนะครับขอให้รอบการกวนมันได้นะครับกวนไปเรื่อยๆแล้วก็ เช่นพวกกรดโบริกพวกนี้นะครับใช้ทำโบรอนเนี่ยถ้าเป็นสูตรธรรมดาเนี่ยใช้กรดโบริกประมาณ 15% นะครับ พวกนี้ต้องใช้น้ำร้อนผสมบ้างนะครับถ้าใช้น้ำเย็นก็ต้องกวนนานหน่อยแต่ถ้าใช้น้ำร้อนละลายมันจะละลายง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นพวกโบรอน อยู่ในรูปคีเลต พวกนี้ มันจะละลายง่ายนะครับมันจะละลายง่ายแต่ราคามันก็แพงอย่างว่าเนาะ อันนี้ก็คือชุดแคลเซียมโบรอนที่ผมสั่งซื้อโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ ซื้อในเว็บ Plant Media Shop มันจะมีให้เลือกหลายหลายขนาดแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกนะครับ ถ้าจะมีเงินสักหน่อยเป็นสวนใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ใช้พวกแบบเป็นคีเลตก็จะดีนะครับ อันนี้ชุดแคลเซียมกับโบรอน2ตัวนี้นะครับแคลเซียมกับโบรอนแต่บางตัวเขาจะบวกจุลธาตุไปด้วยทีนี้ถ้าใครจะเพิ่มจุลธาตุนะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับมันจะมีในตัวนี้นะครับ ตอนนิดนึงนะครับให้มันโหลดก่อน อินเทอร์เน็ตก็ช้านิดนึงตัวนี้เป็น เวสโก้พวกนี้เป็นสังกะสีนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปเนี่ยนะครับจะเป็นซองแบบนี้ ตัวนี้บรรจุประมาณ50 กรัมคีเลต EDTA พวก สังกะสีนะครับขออภัยตัวนี้เป็นสังกะสี 15% 50 กรัมอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ52 บาท ไม่รวมส่งแต่ถ้าส่งเนี่ยน่าจะค่าส่ง15 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็จะประมาณ60ไม่เกิน70 บาทต่อซองนะครับ แต่อันนี้เป็นสังกะสีนะครับสังกะสีนี่ช่วยในการพวกถ้าพืชมีอาการใบเล็กใบใหญ่พวกใบอ่อนมันเนี่ยมันจะขาดสังกะสีนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็ก 15% นะครับ ตัวนี้ขนาด50 กรัมเหมือนกัน13 บาทจะมีเหล็ก EDTA ประมาณ 13% นะครับตัวนี้50 กรัมขนาด50 บาทถ้ารวมส่งแล้วประมาณก็ไม่เกิน70 บาทต่อซองนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ทองแดงเวสโก้ทองแดงเป็น EDTA เป็นคีเลตเหมือนกัน50 กรัมก็250 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นธาตุแมงกานีสก็เป็นซองเหมือนกัน50 กรัมแมงกานีส EDTA 13% 50 บาทนะครับตัวนี้50 บาทรวมส่งก็ประมาณไม่เกิน70 บาทนี่แหละนะครับ ต่อมาก็ถ้าใครต้องการแคลเซียมเพิ่มเติมนะครับที่อยู่ในรูปคีเลตนะครับเป็นรูป EDTA เป็นรูปคีเลต50 กรัมก็ประมาณ52 บาทแต่ที่เป็นกล่องใหญ่ๆก็มีนะครับ แต่ถ้าใครซื้อในชุดแคลเซียมโบรอนเป็นคีเลตมามันก็จะเป็นคีเลตอย่างนั้นไม่ต้องเติมตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้เพิ่มหรือจะพ่นเดี่ยวๆก็สามารถทำได้นะครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้เป็นแมกนีเซียมแมกนีเซียมเนี่ย EDTA 9.94% อยู่รูปแมกนีเซียมออกไซด์พวกนี้นะครับขนาด50 กรัม52 บาท รวมส่งแล้วก็น่าจะประมาณ70 บาทต่อซองนะครับ ต่อมาเป็นจุลธาตุนะครับ จุลธาตุพวกนี้เนี่ย มันมีหลายยี่ห้อเนาะนะครับตัวนี้ประมาณสัก50กรัม ประมาณ45บาทมันมีหลายยี่ห้อพี่น้องเกษตรกรดูเลยเป็นจุลธาตุรวม มันจะรวมธาตุรองและจุลธาตุต่างๆเนี่ยบางทีบางตัวก็จะครบบางตัวก็จะไม่ครบมันมีหลายอย่างนะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ไอจุลธาตุรวมเนี่ยไม่จะเป็นพวก เฟติลอนอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเป็นพวกธาตุเดี่ยวเป็นอะไรพวกสังกะสีเหล็ก ทองแดงแมงกานีส แคลเซียมแมกนีเซียมที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ พวกนี้โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นของบริษัทเวสโก้นะครับบริษัทเวสโก้ เป็นบริษัทก็สามารถคิดเลยจริงๆเวลาซื้อเนี่ยมันค่าส่งประมาณซอง15 บาทก็จริงแต่ถ้า เราสั่งซื้อ ถ้ามันอยู่ในร้านเดียวกันพวกนี้นะครับเขาก็จะคิดค่าส่งรวมนะครับก็จะถูกลงมาอีก ในระดับหนึ่งนะครับ ทวนนิดนึงนะครับ เข้า Google เนาะ นะครับมันจะมี Plant Media Shop แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีชุดแคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้จะมีแบบคีเลตบ้าง แล้วก็แบบปกติบ้างถ้าคีเลตก็จะแพงหน่อยประมาณ650นะครับ ทีนี้เราได้ชุดแคลเซียมโบรอนแล้วบางตัวเนี่ยมันก็จะผสมจุลธาตุมานะครับถ้าพวกนี้ มันจะมีผสมจุลธาตุมาด้วย นะครับเราจะเพิ่มจุลธาตุเข้าไปก็ได้อันนี้เป็นชุดแคลเซียมโบรอนชุดหลักนะครับ พอเราได้แคลเซียมโบรอนแล้วปุ๊บถ้าเราจะเติมพวกจุลธาตุสังกะสีเหล็ก ทองแดงแมงกานีสแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้ก็สามารถเติมได้หรือนะครับอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราผสมแคลเซียมโบรอนเสร็จเป็นน้ำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในถังเหมือนเดิมนะครับ ไว้ในถังที่มันถังมืดๆหน่อยนะครับถังที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มไม่ให้ถูกแสงเพื่อป้องกันการเสื่อม ส่วนพวกจุลธาตุพวกนี้เราไม่ต้องเติมก็ได้นะครับอีกวิธีหนึ่งคือไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเราค่อยเติมลงไปกับแคลเซียมโบรอนเพราะพวกนี้ไม่ตกตะกอนเพราะมันเป็นพวกคีเลตนะครับ หรือถ้าเราจะสะดวกเติมทุกตัวลงไปแล้วก็เติมลงไปเลยก็ได้นะครับตามที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วใช้วิธีนั้นก็ได้แต่ถ้าใครไม่อยากเติมก็รอผสม พร้อมกับแคลเซียมโบรอนตอนพ่นถามว่ามันจะดีกว่ากันยังไงถ้าเราเติมเนี่ยเราก็จะได้ธาตุอาหารพวกนี้ครบพร้อมกับแคลเซียมโบรอนแต่ถ้าเรา ฉีกเป็นซองเติมทีหลังเราก็จะ ในกรณีที่เราเช่นเราอยากได้แมกนีเซียมเพิ่มสูงกว่าเพื่อนหน่อยอย่างเงี้ยเราก็เติมลงไปมากกว่าเพื่อนหน่อยก็ได้นะครับแต่วิธีผสมเนี่ยเราก็สามารถเติมลงไปได้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่เกี่ยงวิธีนะครับ ก็สรุปว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพอได้ชุดพวกนี้มาแล้วเนี่ย จะผสมรวมกันเลยก็ได้หรือ แยกกันจากแคลเซียมโบรอนก็ได้ เวลาผสมพ่นเนี่ยถึงรวมกันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอันนี้แล้วแต่ ว่าใครจะถนัดยังไงนะครับอันนี้ก็ตอบคำถามนะครับเพื่อนๆที่ ถามมาว่าเอ๊ะเห็นแต่ ทำแคลเซียมโบรอนให้ดูพอไปดูแล้วมันไม่มีพวกจุลธาตุอะไรพวกนี้นะครับหามันยังไงวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังหลังจากวันสงกรานต์ที่มีภารกิจหลายอย่างนะครับก็ห่างหายไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะครับก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างจริงๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชุดแคลเซียมโบรอนนะครับที่พี่น้องเกษตรกรถามมาว่าไปหามาจากไหนก็มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ขอย้ำเตือนนิดนึงนะครับปีนี้เนี่ย มันมีพายุฤดูแล้งนะครับเข้ามายังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยใครอยู่กลางท้องทุ่งก็ระวังฟ้าระวังฝนไปด้วยนะครับแล้วก็ การเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดก็มีโควิดระบาดกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ยังไงก็ระมัดระวัง ตัวเองเกี่ยวกับโรคโควิดถึงอาจ ทุกวันนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติแต่บางทีถ้าใครมีโรคประจำตัวมันก็อาจจะถึงกับชีวิตได้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่คนมีโรคประจำตัวอย่างนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้เกี่ยวกับการหาอุปกรณ์มาผสมชุดแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย จบคลิปนี้นะครับเนื่องจากวันนี้นะครับที่ผ่านมาเป็นวันสงกรานต์และผมก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับอยู่ดีมีสุข ร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ